ทำไมผมถึงตัดสินใจเลือก Jeunesse เพราะเหตุผล 3 ประการ 1. เพราะเป็น global ทำได้มากกว่า 100 ประเทศ 2. สินค้าเป็นนวัตกรรม 3. แผนการตลาดสุดยอด ผมมีโอกาสนะเห็น รายได้ของผู้นำก่อนผมตัดสินใจทำนะซึ่ง ผู้นำทำมาเพียง 2 ปีมีรายได้มากกว่า 7 ล้านต่อเดือน สวัสดีครับผมธเนศ วงศานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา 10 ปีนะฮะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้านะครับก็เข้ามาทำธุรกิจกับบริษัท Jeunesse Global ตั้งแต่ปี 54 ถึงวันนี้ก็ประมาณ 6 ปีกว่า ถามว่า 6 ปีกว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ work มากๆนะครับ 6 ปีกว่ามีผลลัพธ์แล้วมากกว่า 11 ล้านเหรียญผมมีเคล็ดลับนะทำอย่างไรวันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับด้วยนะครับเขาบอกว่าเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองนะแผนการตลาดแผนรายได้การเริ่มต้นทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันโดยการเริ่มต้นมีอยู่ 4 แบบนะแบบแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบ basic นะ แบบที่ 2 แบบ Supreme แบบที่ 3 แบบจัมโบ้แบบที่ 4 คือแบบ Ambassador แบบไหนดีที่สุดครับก็คือแบบ Ambassador ดีที่สุดเพราะแบบ Ambassador เนี่ยท่านจะมี รายได้ทั้งหมด 6 ทาง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น basic เนี่ยท่านจะมีรายได้อยู่ 3 ทางนะแต่ท่านก็สามารถมาอัปเกรดทีหลังได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ท่านยังไม่พร้อมท่านก็สมัครเรียนรู้375 บาทไปก่อนแล้วท่านพร้อมเมื่อไหร่ท่านก็มาอัปเกรดนะครับแล้วก็ทำเป็นธุรกิจได้นะครับทีนี้ผลประโยชน์ 6 ทางนะทางแรกคือจากการขายท่านใช้สินค้าและประทับใจนะ ดีอย่างไรก็ไปบอกอย่างนั้นท่านก็สามารถขายได้อย่างเช่นตัวเอดเลสเนี่ยนะทาใต้ตาเนี่ย2 นาทีนะคนเห็นอยากซื้ออยากใช้อยากขาย ราคาสมาชิกกล่องละ 1,911 บาทถ้าท่านไปขายราคา 2,695 ท่านจะมีรายได้ส่วนต่างเนี่ยกล่อง 700 บาทนะอันนี้เขาเรียกว่ารายได้จากการขายรายได้ทางที่ 2ก็คือรายได้จากการที่ท่านไปแนะนำนะครับและคนนั้นเป็นสมาชิกก็คือจะมีรายได้จาก Fast Start นะท่านจะได้ตั้งแต่ 875 จนถึง 8,750 นะ ที่นี่นะคนที่เข้ามามีรายได้เดือนแรกหลักแสนเยอะมากเพราะแนะนำ10 คน 10 แอมก็ได้ 80,000 กว่านะส่วนรายได้ข้อที่ 3เขาเรียกว่ารายได้จากไซเคิลท่านจะมีรายได้ข้อนี้เนี่ยนะสูงสุดนะอยู่ที่ ตั้งแต่3,600,000 จนถึง4,600,000 ต่อเดือน นะครับ อยู่ที่ว่าเดือนนั้นเนี่ยมีกี่อาทิตย์ ถ้าเดือนนั้นมี 4 อาทิตย์นะท่านก็จะได้3ล้าน6ถ้ามี 5 อาทิตย์นะครับท่านก็จะได้4ล้าน6นะครับ รายได้ข้อที่4นะเขาเรียกว่ารายได้จาก matching นะท่านมีโอกาสได้ถึง 7 ชั้น แต่อยู่ที่ว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหนนะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยรายได้จาก matching เนี่ยผมมีรายได้อยู่เดือนประมาณ 4 ล้าน ครับ ส่วนรายได้ข้อที่ 5 ก็คือรายได้จาก 3% ยอดขายทั่วโลก ท่านมีโอกาสได้ยอดขายนะครับจากประเทศอื่นๆ ปัจจุบันนี้มีมากกว่า 100 ประเทศ แต่ท่านต้องมีตำแหน่งเป็น Diamond and Up นะปัจจุบันนี้ 3% ยอดขายทั่วโลกเนี่ยผมได้อยู่เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 1 ล้านนะครับส่วนรายผลประโยชน์ข้อที่6นะฮะก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศ ท่านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศฟรีๆนะกับ Jeunesse อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านได้เห็นโอกาสแล้ว แต่โอกาสนี้จะผ่านไปหรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอติม ถ้าไม่รีบกินมันละลาย สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์เขาบอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสมาหาท่าน นะต้องทอทอทอทำทันที ถ้าทำทันทีขยันถูกที่ปีเดียวรวยครับ คุณทำได้ครับ เคล็ดลับความสำเร็จ หาต้นแบบ หาโค้ช หาธุรกิจที่ใช่ ไม่ใช่ธุรกิจที่ชอบ อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาส่วนหนึ่งของชีวิตหาเงิน เพื่อใช้ตลอดชีวิต